คันนี้เนี่ยเขาขายตัดนะครับคือโละเลยนะครับราคาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วมีคนจองไปแล้วนะครับใครที่สนใจรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับแล้วจัดไฟแนนซ์ผ่อนถูกๆนะประมาณ สองสาม พันแถวๆนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องตำรารถนะครับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจรถกระบะราคาหลักหมื่นนะครับแล้วจัดไฟแนนซ์ผ่อนถูกๆนะประมาณ สองสาม พันแถวๆนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะสำหรับคลิปนี้สถานที่ตรงนี้นะผมเคยมารีวิวไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เจ้าของขายไปหมดแล้วนะครับในชุดที่เคยรีวิวไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับเนี่ยอย่างสตาร์ด้าคันนี้นะครับ ปีศูนย์ห้านะครับในโฉมสี่ประตูราคาโคตรได้นะครับคันนี้แค่ แปดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็มีนั่นอีกคันหนึ่งนะครับเป็นแคป ปีศูนย์ห้าเช่นกันนะครับแต่คันนี้ถูกกว่าหน่อยนะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับถือว่าโหถ้าใครแบบมองหากระบะหลักหมื่นเอาไว้ใช้อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วก็มี Escape คันนี้ นะครับแถมแล้วกันนะมี Escape อีกคันหนึ่งเจ้าของแจ้งอยากจะขายเหมือนกันแกมีสองคันนะครับ คันนี้ เจ็ดหมื่น ถ้วนๆนะครับก็ลองมาติดต่อเข้ามาดูนะเผื่อใครสนใจอยากได้นะครับคันนี้ เจ็ดหมื่น เท่านั้น แล้วก็คันนี้นะครับทีเด็ด ดูสิฮะ เป็นไทเกอร์นะครับปีศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับเครื่องเป็น ดี โฟร์ ดี อ่า สอง เค ดี เอฟ ที วี แล้วนะครับคันนี้ราคาได้เหมือนกันนะ แปดหมื่นห้าพัน ย้ำนะ แค่ แปดหมื่นห้าพัน ถ้าใครแบบมองหาอยู่หรือเคยสอบถามกับทางช่องตำรารถว่าจะมีรีวิวไทเกอร์ราคาถูกๆไหมนะครับก็คันนี้แหละฮะ โคตรได้นะครับ แปดหมื่นห้าพัน ใครที่แบบอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับดาวหมื่นเดียวคุณมาขับรถไปได้เลย แล้วดูสภาพดิครับเดี๋ยวผมมารีวิวอย่างละเอียดให้อีกทีสำหรับคันนี้ผมชอบมากนะส่วนตัวคือราคามันค่อนข้างถูกนะครับแต่ต้องมาดูว่ามันมีตำหนิ จุดไหนบ้างนะครับเพราะราคามันถูกกว่าตลาดพอสมควรนะสำหรับโฉมนี้ตัวนี้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับคันนี้ แปดหมื่นห้าพัน เนาะดาวประมาณ หมื่นหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้มองเผินๆนะครับมันจะคล้ายๆคัน ก่อนหน้านี้นะครับสถานที่ตรงนี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับแต่ว่าคนละคันนะคันนั้นเจ้าของขายไปแล้วนะแสนสาม ลด ห้าพัน หรือแสนสองห้านะครับสำหรับ เอฟ ซี Fanpage ที่ติดต่อมาขอซื้อไปนะครับแต่คันนี้เนี่ยเขาขายตัดนะครับคือโละเลยนะครับราคาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วมีคนจองไปแล้วนะครับเจ้าของแจ้งว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟนะครับคันนี้ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับมีปัญหาระบบไฟแล้วก็ เกี่ยวกับพวกหัวฉีดถ้าผมจะไม่ผิดนะครับเจ้าของก็เลยแบบโละไปแล้วก็มีคนมาขอซื้อต่อแล้วนะครับโอ้โหราคาโคตรได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้นะว่าปัญหาเนี่ยที่จะต้องไปแก้ไขไปซ่อมไปแซมเนี่ยมันจะตกประมาณกี่บาทดังนั้นนะครับก็ถ้าใครไม่มีความรู้หรือไม่ชัวร์นะครับก็ไม่แนะนำนะครับให้ซื้อรถ ที่มันจะต้องไปเก็บไปทำนะครับแล้วก็มีทางด้านนู้นนะครับอีกสี่คันนะครับแล้วก็จะมีเก๋งคันแดงที่เคยรีวิวไปนะครับเจ้าของลดให้นะครับจาก สามหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น นะถ้าใครสนใจอยู่นะครับไอตัว โคโรล่าท้ายโด่งนะครับแล้วก็มีพวกวีโก้ดีแม็กข้างหลังนะครับเอาไว้คลิปหลังเดี๋ยวผมจะมารีวิวมันจอดอีกประมาณ สี่ห้า คันนะแถวๆนู้นนะครับคลิปนี้เวลาไม่น่าพอนะครับเพราะว่าต้องเข้าไปดูพวกวีโก้อีกนะครับที่เจ้าของแจ้งมานะครับรถค่อนข้างสวยพร้อมใช้มากนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูอีกทีหนึ่งนะครับย้อนกลับมานิดนึงนะครับสำหรับไทเกอร์คันนี้นะครับก็คร่าวๆนะผมเดินดูรอบรถไปแล้วนะครับ พร้อมนะค่อนข้างสวยเดี๋ยวดูภายในนิดนึง นี่ครับภายใน ประมาณนี้ นะครับถ้าเวลาเหลือนะครับเดี๋ยวผมอาจจะได้รีวิวแบบละเอียดนะครับอีกทีหนึ่งนะสำหรับไทเกอร์คันนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมมองว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะคุ้มนะครับเพราะว่าราคาแค่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ ดาวน์ หนึ่งหมื่น นะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก สามพัน โดยประมาณนะบวกลบนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ได้รถเอาไปใช้งานละในสเปคประมาณนี้นะครับกระบะราคาหลักหมื่นเนาะแล้วก็ Escape คันนี้นะครับใครมองหาหรือว่าเป็น เอฟ ซี แบรนด์นี้หรือว่า ทางสายนี้นะครับก็ค่อนข้างคุ้มนะมันได้ตัวท็อปนะครับเป็น Airbag นะครับ Sunroof นะครับเป็น Auto โฟร์ Wheel เครื่อง สามพัน นะครับมี rack แถมมาให้ด้วยนะครับ เจ็ดหมื่น ถ้านะครับลองคุยดีๆผมคิดว่าเจ้าของน่าจะลงให้ได้อีกนะสำหรับคันนี้เนาะคันนี้นะครับ Strada นะครับในโฉม cab ปี ศูนย์ห้า นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง ก็ผมเช็คให้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้คันนี้ก็ดาวน์ หนึ่งหมื่น เช่นกันนะสำหรับใครที่ไม่มีเครดิตและมีเครดิตหรือติดเครดิตนะครับก็ซื้อได้นะครับดาวน์ หนึ่งหมื่น เท่านั้นก็ได้รถสเปคนี้เอาไปใช้งานนะครับประมาณนี้เลยผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดเรา ซื้อไปใช้งานน่ะคือเครื่องเกียร์มันดีอยู่ช่วงล่างยังดีอยู่นะครับก็อยู่ที่พิจารณาละกันเนาะประมาณนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้เจ้าของแจ้งมานะครับคันนี้ก็ ขายเช่นกันตอนแรกผมคิดว่าเขาไม่ขายนะเห็นว่าเป็นรถใช้งานนะครับก็ เป็น ไม่แน่ใจนะเห็นของผู้หญิงเยอะมากในรถนะครับแต่เพิ่งเก็บไปเมื่อสักครู่นี้เอง นะครับคันนี้เครื่องเกียร์พร้อมนะครับเป็นรถที่ใช้งานประจำประมาณนี้ ขายแค่ แปดหมื่น นะราคาโคตรได้นะครับ แล้วก็มันเป็นตัวจะเรียกว่าตัวท็อปดีไหมเพราะว่ามันไม่มีซันรูฟนะครับคันนี้แต่ว่านี่ครับมันเป็น multifunction แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ Tiptronic อย่างนี้เลยภายในสวยมาก นะครับดูค่อนข้างพร้อมนะครับเป็นรถที่ผู้หญิงใช้นะครับประมาณนี้ ดูสิฮะไมล์ไม่เยอะด้วยไมล์แค่สองแสนเองนะครับปีศูนย์เจ็ดนะคันนี้แต่ไม่มีซันรูฟเครื่องเกียร์ทุกอย่าง perfect นะครับช่วงล่างดีมาก แค่ แปดหมื่น คันนี้นี่คือเครดิตไม่ดีก็ออกได้นะเพราะว่ามันยังจัดไฟแนนซ์ได้เยอะอยู่นะ สำหรับโฉมประมาณนี้นะครับอาจจะมีดาวประมาณหมื่นหนึ่งแค่นั้นเองนะ ก็ได้สเปคนี้ไปใช้แต่ว่าคันนี้เนี่ยอาจจะมีตำหนิอ๋อนิดหน่อยนะครับผมว่านะจากที่ผมดูนะคือภายในเนี่ยพร้อมละสีภายนอกสีขาวเนี่ยคือมันก็ไม่ได้บุบไม่ได้ถลอกแต่อย่างใดนะครับแต่จะซีดตามการใช้งานนะมันออกจากเหลืองๆนิดๆนะครับส่วนด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์จากที่ดูๆเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะฝากระโปรงมีการเปลี่ยนใหม่นะฝาหน้า นะครับน่าจะเคยมีจิ้มมาแหละจากที่ดูนะครับ แต่โดยรวมก็ยังดูดีอยู่นะดูสิพวกคานนะครับคานหน้า นะครับยังโอเคอยู่น่าจะมีฉลับฝากระโปรงมานะเพราะว่าดูจาก ด้านหน้าไม่มีตำหนิชนหนักนะครับนี่ฮะประมาณนี้ ก็อยู่ที่ที่พิจารณานะครับค่าถ้าใครสนใจเนี่ยมันผ่อนถูกนะประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะเนี่ยสเปคประมาณเนี้ย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันละกันแถมนะครับนอกเหนือจากกระบะราคาหลักหมื่นก็มีรถเก๋งนะครับราคาหลักหมื่นเพิ่มเติมมาอย่างมาสด้าสามคันนี้นะครับราคา แปดหมื่นถ้วนๆนะครับใครที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูเดี๋ยวผมช่วยคุยให้นะครับสำหรับตัวสเปคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับรถกระบะราคาหลักหมื่นอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเวลาเหลือนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอย่างละเอียดนะครับกับไทเกอร์นะครับแล้วก็ ตัวสตาร์ด้านะครับถ้ามีเวลาเหลือเนาะประมาณนี้เดี๋ยวขอสรุปอีกทีนึงนะครับมีมาสด้าสามนะคันนี้ปีศูนย์เจ็ดราคา แปดหมื่น นะครับแล้วก็มีสตาร์ด้าแคปนะครับปีศูนย์ห้ากระจกมือหมุน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็คันนี้สี่ประตูนะครับปีศูนย์ห้าสตาร์ด้าเหมือนกันนะครับ แปดหมื่นห้าพัน รวมไปถึง Escape คันนั้นนะครับ เจ็ดหมื่น แล้วก็ถัดไปคือไทเกอร์นะครับปีศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับแถวๆนี้นะครับราคา แปดหมื่นห้าพัน ทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับเครดิตไม่ดีก็ออกรถได้นะครับดาวประมาณ หมื่น บาทเท่านั้นนะครับแล้วส่งอยู่ที่ประมาณนะ สามพัน บวกลบก็อยู่ที่เครดิตอีกทีนึงนะครับแล้วก็เรทไฟแนนซ์ที่จะระบุสุดท้ายนะครับว่าค่างวดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องไปคำนวณตามปีอีกเพราะว่าเครดิตบางคนเนี่ยอาจจะจัดได้แค่สี่ปีบางคนห้าปีมันก็แล้วแต่เครดิตส่วนตัวด้วยนะครับดังนั้นก็เป็นข้อมูลรวมๆไปก่อนละกันนะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างชัดเจนนะครับก็รอดูรีวิว จากคลิปถัดไปได้นะครับในรายคันเนาะหรืออาจจะโทรมาสอบถามข้อมูลกับทางช่องตำรารถเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับรีวิวคร่าวๆไปก่อนใครอยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยดูหรือว่าแอดไลน์ทักเข้ามาคุยนะครับโทรเข้ามาคุยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอย่างละเอียดให้อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับยังไงก็ลาไปก่อนละกันนะครับกับคลิปนี้ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ